7 โล ชั่งให้ได้หมด ชั่งหมดก่อน
ไปไหมเนี่ย
17 จุ่มนี่ 17 โล
เข็ม
จ้า ปลาสวายส่วนนี้ ปลาแม่น้ำเขื่อนลำปาวเด้อค่ะ ส่วนนี้นี่แม่สิเตรียมเฮ็ดเป็นปลาหวานจ้ะ เดี๋ยวเอาแต่สันเนื้อแดงๆ มันพวกติดท้องติดมันนี่แม่ก็บ่ได้เอา กำลังสิเตรียมการคั่วชำแหละไว้จ้ะ พร้อมที่สิเป็นปลาหวาน ถ่ายให้ลูกค้าเบิ่ง ของพื้นบ้านเขื่อนลำปาวเฮา ของแม่น้ำ ปลาธรรมชาติจ้ะ บ่เหม็นบ่คาว บ่มีมันหลาย ส่วนหลายจะเป็นเนื้อแดงล้วนๆ จ้า อันนี้เป็นของธรรมชาติ ถ้ามัน เฮาขึ้นจากเขื่อนลำปาวนี่แหละ เฮามานั่งเฮ็ดสดงามนี่ บ่มีตำหนิ มันติดแม่ก็บ่เอา แม่สิเลือบออกเบิดเลยนี่ แม่สิขูดเลือดขูดหยังออก คือว่าสะอาดอีหลี แม่จั่งเฮ็ดให้ลูกค้ากิน แม่กินจั่งใดลูกค้าก็ได้กินแบบนั้นล่ะ สำบายใจลูกค้า แม่คั่วให้เบิ่งวิธีการคั่วสดๆ ปลา ย่างก็สิไปซอยเป็นตอนน้อยๆ ไปหมัก เฮ็ดเป็นเนื้อปลาหวานให้ลูกค้านะ สดงามเนื้อแน่นเหลืองนะ สวยเนื้อ แม่เลือกเอาแต่ตัวแน่นๆ มาเฮ็ด เอาคุณภาพอีหลีเฮ็ดขาย คือว่าบ่ได้ฉาบฉวย เบิ่ง ให้เบิ่งสดๆ วิธีแล่ แล่บ่เก่งเด้ แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดให้เบิ่งว่าเนื้อปลามันงามส่ำใด <laughs> แต่แม่เฮ็ดบ่เก่งดอก แต่แม่ก็อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดให้เบิ่งนำคือกัน ลูกค้าสิได้กินแบบสำบายใจว่าเพิ่นเอาปลาอีหยังมาเฮ็ด สดหรือบ่สดเนาะ เพิ่นเอาอีหยังมาสู่กิน ลูกค้าสิได้สำบายใจ แม่ก็สิเอาซุมมันสิออก ซุมบ่ดี ซุมติดมันแม่ก็สิปาดออกเบิด แม่ก็สิเอาเส้นคาวออก เพื่อลูกค้ากินนั่นสิบ่มีกลิ่น เนี่ย เส้นคาวมันสิอยู่นี่ นี่แม่สิดึงออกแบบนี้เด้อ แม่จั่งสิเฮ็ดเนี่ย ก็คอยดึงออกให้ลูกค้านะ คือทุกโตต้องมีแบบนี้เส้นคาว ถ้าเฮาบ่ออกนะก็กลิ่นแฮง กินบ่ได้ บางคนเพิ่นบ่มัก แล้วแม่ก็สิมาเอาเนื้อออกแบบเนี้ย คือเฮ็ดไว้ให้ลูกค้า เฮ็ดให้ลูกค้าเบิ่งขั้นตอนวิธีแม่เฮ็ดปลา ว่าเฮ็ดจั่งใดไปเป็นปลาหวานให้ลูกค้ากิน ซั่วแม่สิเฮ็ดได้ตามขั้นตามตอน ก็เลยอยากเฮ็ดให้เบิ่ง เพื่อความสำบายใจว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดมาให้เฮากิน สะอาดบ่ เป็นตากินบ่ ปลาสดบ่ นี่ล่ะ แม่ก็เลือกเอาแบบหยังมาจั่งซี้ล่ะ มาเฮ็ดทุกโต เพราะว่าเลี้ยงเอง แม่อยู่กับพื้นที่ คือปลานี่หาขึ้นจากเขื่อนเฮาธรรมชาตินี่ล่ะ แม่ก็เลือกซื้อมา ก็พอประมาณแม่ก็นำมานั่งเฮ็ด แม่ก็จะมาหั่นเป็นเส้นเป็นเส้นแบบเนี้ย บัดยามนั้นแม่ก็สิได้ไปหมัก ใส่เครื่องใส่หยัง แม้แต่หนังนี่ติดน้อยๆ จั่งซี้แม่ก็บ่เอานี่ แม่ต้องเอาออก แม่ต้องเน้น แม่ต้องเอาออก คือว่าคุณภาพของแม่นี่ แม่กินแบบใดลูกค้าต้องได้กินแบบนั้น เน้นว่าคือได้กินแบบผู้เฮ็ด ผู้เฮ็ดกะเน้นอยู่ ผู้ฮ้ายอยู่ แต่การเฮ็ดอยากเฮ็ดกินคือแม่ต้องเน้น คันสิว่าเทิงผู้ฮ้ายเทิงเฮ็ดบ่แซ่บ ไผสิมากินนำ อันนี้บ่ได้ติเด้อ อันนี้คือเฮ็ดให้เห็นเลย เอาคุณภาพล้วนๆ เดี๋ยวลูกค้าเบิ่ง ตัวนี้มันสิมีเส้นขาวอยู่นี่เห็นบ่ พอเฮ็ดแล้วนี่ เฮาก็เอาปลายมีดมาจิกนี่ มันสิมีสามเหลี่ยมนี่ นี่แดงๆ นี่ เฮาก็ปลายมีดใส่ เฮาก็ดึงออก ตัวนี้คือเขาเอิ้นว่าเส้นขาว คือต้องเอาออกทุกตอน พอเอาเส้นขาวออกแล้วก็มาเอาเนื้อออกจากหนังตัวนี้ แยกออก นี่มันก็สิเหลือแต่เนื้อ เนื้อแดงๆ คือบ่ติดมันจักเม็ดเลย แต่ส่วนที่เป็นมันสิแม่สิปาดออกถิ่มเด้อ แม่บ่ได้เฮ็ดออกให้นี่ ห้ามผู้ลูกค้าเพิ่นใกล้ๆ ญาติอยากเอาไปหมก อยากเอาไปนึ่ง อันนี้แม่ก็ให้เพิ่นไปนี่ คือว่าแม่บ่ได้เฮ็ดใส่ปลาหวาน คือแม่สิเน้น เน้นที่สุดคุณภาพ ปลาหวานของแม่นี่แม่สิเลือกเอาแต่สัน แม่สิบ่ได้เฮ็ดแบบปนมาลุ่มยุ่ย แม่นี่เป็นคนกินยาก เขาเจ้าเอิ้นว่าคนผู้ฮ้ายกินยาก แม่ก็เลยต้องเน้นว่าลูกค้าต้องได้กินแบบคุณภาพคือแม่เฮ็ด แม่เลยต้องเน้นจั่งซี้ล่ะ วิธีการของแม่ เพื่อว่าผู้ใดอยากเบิ่งเพื่อความสำบายใจ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อมาเป็นให้เฮากิน เฮ็ดดีหรือบ่ดี เฮ็ดสะอาดบ่สะอาด ปลาแนวใด เนี่ยแม่ก็เลือกเอา คือนี่มันสิมีเนื้อแดงแกม ตัวนี้บ่แม่นสกปรก บ่ได้ติดเลือดเด้อ เพราะว่าเนื้อเขานี่สิเป็นสองสี ปลาธรรมชาติสิเป็นแบบนี้ สิมีเนื้อเหลืองหรือสิมีเนื้อแดง ก็เอิ้นเนื้อสัน พอติดมันก็ปาดออกเบิดแล้ว เอาจบรายการ เอาใหม่บัด
ว่ามันสิไปส่งไสวะ ส่งร้าน
ปลาหวานยายดล ขายแพงบ่น้อยเนาะ
โลละ 250
อ๋อ แห้งแล้วโลละ 250
แม่น โลละ 250 เอาแต่เนื้อสันแดงๆ
บ่มี
บ่ได้ติดมัน
บ่มีหนัง
บ่มีหนัง บ่ติดมัน เอาแต่เนื้อสันอย่างเดียว
บ่พอใจสินค้า รับคืน
บ่ว่า ติชมได้
ปลาหวาน เด็กน้อยกินแซ่บแซ่บ
ออกคือเป็นคือเนื้อหมู รสชาติบ่แซ่บ
ผู้เฮ็ด
ผู้เฮ็ดกับผู้ฮ้ายอยู่ดอก แต่ว่าหันเฮ็ดแซ่บแซ่บ
เชื่อใจในฝีมือ แซ่บ
ได้กินแล้วก็ติดใจ
เด็กน้อยกิน โอ้ย
มันบ่มีก้าง มันกินง่าย มันเป็นแต่เนื้อล้วนๆ เป็นแต่เนื้อสันล้วนๆ จักมันสิได้อีกหรือบ่ได้
พ่อไปเอาปลามาค่ะ
ก็สั่งออกเอาไว้เลย พอเอาไปขายให้
สวาย
ได้
เขาตัวน้อยๆจังซี่เขาก็
เท่านี้บ่ลูกหลาน ได้เท่านี้ติ
สวาย
ได้หลายติ
เดี๋ยวถอยถอยก่อน
เออไปขาย
ถอยมาพุ่นเลยค่ะ
เยอะมาก
อ้าวถอยเบิ่งเดิน อันน้อยๆจังสิปาดฉี่พร้อมเขาให้10 บาทอีเบิ่งเขาบ่เอาซ้ำคือต้องเอาไว้ถ้าแปรรูปเอาเองจังได๋คันเขาก็สิคัดเอาใหญ่ๆอันน้อยๆเขาบ่เอาเขาโยนออกโยนออกให้เฮาเขาบ่เอาเลย
เอา
อันน้อยๆแม่นอยู่แล้วเฮาแต่ว่าเขาบ่เนาะนำเฮา
มันมานำกันก็ต้องเอาแล้วเนาะ บ่นอกก็ไปหัวมัน
เนาะอันแล้วเฮาเนาะฮอดปลาซิวแล้วเฮา
บ่นอกก็ไปหัวมันแล้วเนาะล่ะ ไอ้หัวมันหยังมาเนาะ
อึบแม่เยี่ยมอยาก
อย่ามาอย่ามาเอาไปทางไหนอีก
เออ
มึงอย่าบ่เหลียวหน้าเหลียวหลังเด้อ
นี่
ข่อย
ต่ำไม่ว่าเด้อ
ปลาเต็มคันรถเลย
รถมีตาลังบ่
จับโยนปวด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 ลงเลยข่อยหาอีหยังจักได้ข่อยหาหยังให้ลูกว่าลูก
เอาป่าก็ไม่แก่นั่นเลยสิ ไม่หลอดไปไหนก่อน
จับโยนจับโยนลงจับก่อน
ตัวใหญ่มาก
ก่อนจะแกล้งว่า
ตัวนี้ยังไม่ตายเลย
ป้า
ถามอยู่ไปยังพูดนั่น
ไปทำยังเขาค้าตะคัน
เหรอห้ามมีป่า
ตัวนี้ก็100 กว่าโลนี่แหละ
เราไปคุยอยู่ตัวแทนนี่
เนี่ยเหรอ ร้อยเลยเหรอ
ตัวละ 3 โล4 โลก็คิดดู
โอ้ย
เนี่ยไปเนาะ
2 โลได้บ่ดิ
ตัวนี้ก็จะประมาณ2 โลครึ่ง3 โลนี่
โอ้
เอา
เอาออกมา แบบนี้เลยนะคะ
ปลาไว้ไหม
นี่ เหมือนปลาฉลามเลย
ไปจำนายบ่
อ้าว
ไปเฮ็ดหยัง ไปจำนายสิซอบจัดกอกจะไปจำนาย
แต่ว่าสิบ่ถามหาหาซอยกันเป็นหมด
งามใช่ปะ เนี่ย
จะเว้ากับลูก
ไอ้รถจะบาทขอให้แบ่งจักสี่ตัวหาตัวได้แบ่ง
ก็สิโลละเศร้าคือเก่าหั่นแหล้
แม่งเขาตัว เอารถ
ตัวละเก้ามันว่า
วคือเฮาเคยซื้อเคย
ได้
เออ
ขายกันนั่นล่ะ
มาใหม่อยู่ดอก
คือเดียวข่อยสิเอาไว้แต่เฮ็ดปลาหวานเพราะว่าหาเพิ่นบ่ได้หาอีกคือข่อยก็สิสั่ง
ว่าไก่เด้อลูกว่าไก่เด้อ
ซื้ออัดไว้เลยเพราะมันสิสงกรานต์แล้วหามันบ่ได้
ก็จะเอาไปนั่นไปหาเขา
ก็เลยว่าเออสั่งข่อยก็สิสั่งเอาไปเลยสินะเจ้าก็เอาเจ้าเอาเอาไป
เออจะ ใส่ให้มาแล้วเอาลงกัน ให้ได้แล้วยี่บ่น
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเด้อันขาอันเฮ็ดซุ่มมันส่วนนั่น
โอ้ซุ่มตากแดดก่อนเสีย
เออมัน
แม่นเดี๋ยวจะมาขั้นแดด
เพราะว่ามื้อฮื้อพวกลุงสิมาเอาปลาแห้ง2,000นี่ข่อยก็เลยสารวนอยู่จังซี่ล่ะจักข่อยสิเอาอันใดก่อน ที่แรกข่อยก็เอาปลาคอมาขอดเจ็ดข่อยว่าสิย่าง ว่าเพิ่นบ่มาแล้วข่อยว่าบาดนี้เพิ่นโทรมาสิมามื้อฮื้อ
เราสิเรียกเอาซอยเราก็สิเรียกเอาซอยเราจะหาโลพะนะ
เลยซื้อปลาแห้ง 2,000 บาดนี้อันนี้ก็เลยสิ
บัดนี้เพิ่น
แพ้เปลี่ยนโปรแกรมตัวเพิ่นสิมาเอาปลาแห้ง2,000เพิ่นโทรมามื้อฮื้อนี่ ปลาคอหนูก็เอาเข้าถังคือเก่าไว้แต่เป็นกับข้าว
กูไม่ได้ยากหรอกสิ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนนี่แล้วไปแย่เรียกเขาจะเรียกกับปลา
มันน่ะ
เอา
เอาไปล้างล้างกัน บ้าล้าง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 แล้วก็
นี่ละตัวซ้ำนี่ละงามคั่วไง
ปลาเด็กขั้วจะเอาเป็นโตเลยล่ะ
จะเอาไปบ้านเก่าบ้านบ้าน
นะ ไปจะไปบ้านดุนโด
โอ้บ้าน
ตาข้าม
บอกว่าป่าซี่นะ
ตัวคนบอก แต่บ้าน
ป่าซี่เนี่ย
บ้านนั้นบ้านดุนโดบ่กินไปมักปลาสวายแม่
พอดีตัวหาเขาบ่ใหญ่บ่น้อยกันใหญ่หลายเฮาสิขาดขึ้นจักเพิ่น
เขาเจ้ามาเอาไปลวกว่าเข้าใจเหรอ
เออก็บ่ต้อง
เขาเจ้ามาเอาไปลวกบ่
มันพอดี
บ่มั้ง
มันแม่นพอดีกันว่า
เหยียบขึ้นมากเหยียบ
หมดเนี่ย
ใส่อีก
เบิ่งเบิ่งลูกมาลงไปเฮียงสายเลยอ้อม
อย่าบอกลูกอย่าบอก
จับน้องจับหลานหนียายเลี่ยมจับนี้
เดี๋ยวอ่ะ
ตั้งโรงงานเอาไว้อยู่เด้
หนูกวาง
นะ
ไปจังไหนก็ซุ่มน่ะ
จักบ่
โทรมาบ่
บ่เพิ่นนี่ไปไสบ่เคยโทรมาบ้านจักเที่ย
เราเอาโทรศัพท์ไปแล้วบ่
ไป ไปถ้ารับข่อยก็บ่โทรนำได้ข่อยเขาบ่แห้งแล้วเขาบ่แห้งแล้ว นี่แหละ
เขาจะไม่เอาหมดเด้มันจะบอก
มันตายหมด
18
เดี๋ยว17เดี๋ยวไปยายมา17ได้นี่17อันนี้ครึ่งโล
รหัสพ่อนี่ยังฮะรหัส 019542